สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ท่านใดชื่นชอบอาจารย์ท่านใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดเหนือใหญ่เนาะจ้ะแอดเหนือใหญ่เพิ่นบอกว่า 41 47 48 36 96 95 37 81 และ 85 พี่น้องจ๋า มักกะจวดจาดแต่เมื่อคืนฝันอีหลีพี่น้องงวดที่แล้วฝันไม่ใกล้เลยเนาะอันนั้นคือความฝันเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือความฝันคือกันแต่ว่าฝันหลังหวยออก หลังวันพระก็เลยฝันว่าอาจารย์ หลวงพ่อบุญชื่นเนาะค่ะที่เพิ่น ธุดงค์ที่ว่าเพิ่นย่างเนาะค่ะพี่น้องมาเขียนเลขใส่มือให้ยายไพศรีเขียนใส่ข้างๆมือเนาะพี่น้อง36ตัวนี้เลยตรงๆแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วปากกาสีนี้ด้วยเนาะค่ะ หน่อยนักหน่อยนะจะสะดุ้งขึ้นมาแล้วตื่นความจำความฝันจากของใดเนาะพี่น้อง ยายไพศรีสิหาซื้อรถไว้อยู่พี่น้องจ้าถ้าออกมาถึงรางวัลที่หนึ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ดับเพิ่นบอกว่าเลขดับบนแอดเพียงพิงเนาะพี่น้องดับทุกหลัก ศูนย์มาสั่นศูนย์ดับบนแล้วหนึ่งเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับทุกหลักล่างคือกันพี่น้องดับหกชนกันกับแอดมาลี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้ชนกับเลขดับยายไพเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของอินทร์เทวนครดับล่างงวดที่แล้วดับ3เอาอยู่ออก99งวดนี้ดับ9ล่างชนกันกับเลขดับยายไพศรีเนาะค่ะพระเจ้าถามมาว่ายายเจ้าได้เลขดับระบอดว่าสั้นเพิ่นบ่ได้เพิ่งเบิ่งยายไพเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์ถามมาซื่อๆเนาะจ้ะ ยายไพดับเก่าล่างเพราะว่ายายไพจะบอกตั้งแต่มื้อ แรกแล้วเนาะค่ะว่า บอกเกือบทุกคลิปอะเนาะค่ะว่าเลขดับยายไพงวดนี้ดับเก่าล่างระวังหลุดเด้อพี่น้องเพราะว่าเก่ามาแห้งอีหลีเนาะค่ะ บ่มั่นใจเจ้าของกันเด้พี่น้องงวดที่แล้วมาตั้ง3ตัวเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้สิมาเท่าใดสิบ่เหลืออยู่บ่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ช้างพารวยเนาะค่ะอาจารย์ช้างเพิ่นบอกว่า2มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ 527 27 52 และ 57ว่าซั่นจากแนวทางอาจารย์ช้างพารวยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนเพิ่นบอกว่าแต้มร่วม10หน่วยถึงว่าซั่นแต้มร่วม10หน่วยบนงวดที่แล้วเพิ่นคือบาสเก่าก็สูเนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า8กับ9บ่แม่นเด่น10หน่วยบนบ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเขียนว่าแต้มร่วมเนาะค่ะเนาะ8กับ9มาตัวจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่ตด ทรัพย์เศรษฐีเนาะค่ะ54 74 94เขียนให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะพี่น้อง52 72 92 50 70และ90เนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้แนวทางของอาจารย์สับเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่ทางของแอดนั่นวสันพี่น้องจ้างวดที่แล้วเข้า30วสันเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องใจเย็นๆเนาะจ้า93999 93 96และ63ตัวนี้เนาะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำ10ล่างหนูน้ำมาแล้วเนาะค่ะของแท้แน่นอนเลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางค้นใจหลักเนาะจ้ามาเบิ่งค่ะค้นใจหลักเราให้มาตัวใดแน่เนาะจ้าเราบอกว่า395 396 397 819 829และ839เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่92 92กับ19 39 79 69 59 28 27และ26เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของคนใจหลักเนาะค่ะพี่น้องขั้นมากับจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปูใช่พี่น้องก็จะเอามาแก้สูตรให้งวดก่อนมา6หาเนาะจ้ะงวดนี้มา30แต่ว่าขึ้นบนเนาะจ้ะแนวทางล่างแต่ว่าขึ้นบนเนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า12 13 12 63และ62ก็เจ้าแก้สูตรมาให้เนาะพี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ13 12 63และ62 4คู่มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องอันนี้เป็นสูตรของหลวงปู่ชัยเนาะค่ะแต่ว่าของแท้หลวงปู่ชัยยังบ่ลงมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแกะสูตรมาเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะเด่นงวดที่แล้วเด่น8กับ9มา9เนาะจ้ะงวดนี้เด่น1กับ2ว่าสั่นแอดพฤหัสเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแห่งอีสานใต้ แนวทางแห่งอีสานใต้เป็นแนวทางเลขเด่นงวดที่แล้วเข้า99เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเนาะค่ะ2สูตรเพิ่นเนาะจ้ะชนกันเนี่ย แล้วก็คู่โตดพร้อมเนาะจ้ะ90เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดนี้บ่เบิ่งค่ะ เพิ่นได้คือกัน0กับ1แล้วก็0กับ1กสิบ่แม่น10 11เท่านั้นบ่พี่น้อง อ่ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ว่าไปตามสูตรเนาะค่ะจากแนวทางของแอดนมเฮงมุกดาหารแอด แอดเอียงกับพี่น้องเฮงอีสานใต้ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เรือใบอาจารย์เรือใบงวดที่แล้วเด่นอยู่ที่3เนาะจ้ะ เด่นอยู่ที่3ค่ะพี่น้องคะ งวดนี้แล้วบอกว่า036แต่ว่าเด่นอยู่ที่6เนาะค่ะ เด่นอยู่ที่6เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างแอดนำค้างเนาะพี่น้อง60และ30อันน่าจะเป็นตัวเน้นตัวร่องเป็น63นั่น63มาอีกแล้วพี่น้อง63 73และ67แนวทาง2ตัวล่างแอดนำค้างเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนพี่น้องหน่วยบนแอดน้ำพุเนาะจ้า หน่วยบนงวดที่แล้วเข้า3เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า13579พี่น้องจ้าเพิ่นขีดสีแดงๆไว้ตัวเน้นอยู่ที่7หลักหน่วยบนเนาะค่ะ หลายสำนักแล้วได้พี่น้อง ที่ยายไพอ่านมาเนี่ยเขาเจ้าให้หลักหน่วยบนคือ7อ่ะหลายสำนักแล้วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างตัวเดียวงวดที่แล้วเด่นบนล่างตัวเดียวคือ0งวดนี้เด่นบนล่างตัวเดียวคือ1แนวทางดับสายแข็งอาจารย์ชนะพลยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ดับบนล่างสายแข็งอาจารย์ชนะพลยังไม่มาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่น บนงวดที่แล้วเด่น0 0มาหลัก10เนาะจ้ะงวดนี้เด่น8บนค่ะพี่น้องค่ะว่าไปตามสูตรเนาะค่ะอย่าบอกว่าเลขฝันงวดที่แล้วสิมาเนาะพี่น้อง87เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนเนาะจ้ะงวดที่แล้ว3กับ4มาตัว มา3เนาะจ้ะงวดนี้4กับ5ว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะขั้นมากระจวดจาดน้ำเด้อพี่น้องจ๋ามักอาจารย์ท่านใดกระจังจวดอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวหน้า3ตัวท้าย น่าจะเป็น3ตัวหน้าท้ายเนาะจ้ะจากแนวทางแอดนำค้างเนาะจ้ะ3 8 3 6 5 8 3 0 6 5และ658เนาะจ้ะ หน้าท้ายว่าสั้นพี่น้อง3ตัวท้ายและ3ตัวหน้าเนาะจ้ะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะ เลขดับเพิ่นยังบ่มาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับหน่วยบนงวดที่แล้วดับด้วยบนของเทพบัลลือดับ7เนาะจ้ะ มา903งวดนี้ดับหลักหน่วยบนคือ5อันพี่น้องแคปหน้าจอไว้เพราะว่าเพิ่นเขาเจ้าเขียนไว้ว่าดับเฉพาะหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้มาแล้วค่ะพี่น้องคะของแท้แน่นอนเนาะจ้ะ งวดที่เขาเจ้าให้มาน่าจะเป็น ที่ว่าเขาเจ้าลงมาเนาะพี่น้องน่าจะเป็นตรงนี้เนาะจ้ะ ที่ลงมาหลายๆกันเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะงวดที่แล้ว903มาเก้าเนาะจ้ะงวดนี้892ชน2นะคะ ชน2เนาะพี่น้องเนาะ ชนกันหลายทุกสำนักหลายอาจารย์อยู่ที่2หลัก10ล่างเนาะค่ะ อ่ะมาได้ทุกหลักละค่ะพี่น้องคะเก่าดับกับมาได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องคะมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ10ล่างโนนามเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแนวทางของอาจารย์ทองก่อนกับแนวทางของอาจารย์อัน หลวงปู่ชัยเนาะจ้ามาจับมาท่วมกัน2ตัวล่างพี่น้องจ๋าแคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ จวดจาดได้เลยค่ะ ยายไพ่ก็ขอขอบคุณ FC เนาะจ้ะเพิ่นโอนค่ากาแฟมาให้ยายไพ่200เนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอให้ร่ำๆรวยๆคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนามีโชคมีลาภตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะตลอดปีและตลอดไป ที่โอนค่ากาแฟเพิ่นบอกว่าค่ากาแฟเด้อยายว่าซั่นขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าชนแล้วดับ แนวทางเทพบัลลือเนาะค่ะเพิ่นให้มางวดที่แล้วดับ2ล่าง เอาอยู่เนาะจ้ะงวดนี้ก็ดับ2ล่างเหมือนเดิมเอาพี่น้องเป็นเรื่องล่ะค่ะพี่น้องคะ เทพบัลลือดับ2ล่างแล้วพี่น้องงวดนี้ เหลืออีหยังเหลือ8ตัวเดียวบ่บาน ว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะล่อเลขดับสายแข็งดีกว่าเนาะจ้ะเทพบัลลืองวดที่แล้วก็ดับเอาอยู่เนาะจ้ะ ดับ2ล่างพะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นแอดพฤหัสเนาะจ้ะงวดที่แล้ว8กับ9มา9เนาะจ้ะ9บน9ล่างงวดนี้1กับ2เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวบนว่าสั้นคู่ท้ายว่าสั้นเนาะพี่น้องจากแนวทาง SKE เนาะจ้ะ05 08 15และ18เทพบัลลือแล้วบอกว่าดับหน่วยบน 5ก็เหลือตัน08กับ18เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นล่างมาตัวแอดรัชนกมาแน่นอนว่าสั้นงวดที่แล้วเด่น9กับ4แต่ว่าเพิ่นฟันตัวเดียวมากคือเก่าเนาะจ้ะล่างงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้แอดรัชนกบอกว่าเด่นล่างมาตัวเด่นล่างมหาลาภว่าสั้นพี่น้องแนวทางแอดรัชนก0กับ5มาโตพี่น้องคะเอามากตัวใดกระจวดจาดค่ะพี่น้องรอเพิ่นสรุปมาอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยปังปังสุขุสุขคนนะคะยายไพรสีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ากะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า